ดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนจ้ะ หนึ่งสองสาม
สวัสดีสามรอบแล้ว
อ่ะสวัสดีค่ะคุณป้าดวงเฮง
สวัสดีค่ะ คุณป้าดวงเฮง โอ้ย คือแตกปานระเบิด แต่ว่ามันปรมาณูแถบาดนี่
ว้าย
ทั้งบนทั้งล่างปาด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 
ยายมาแล้วเสียที
ล้านแตกมันบ่งวดนี้ล้านแตกมันบ่
ยายมา บางสั่นล่ะ
โอ้ยคักแน่แท้ ตั้งแต่ตองวดก็ว่าแล้วว่า โอ้ยยายมาเด้อนี่ว่า
เออ
ยายมานี่71รถกลับมาจังไดก็ต้องออกว่า
ฟันสอง ฟันสองฟันเขาทั้งล่างทั้งบนเนาะ
นั่นตัว
เออ เดี๋ยวก็จะฟันสองกัน
คักแน่
เดี๋ยวนี้ก็ฟันสองกันเท่านั้นบ่ได้ฝัน
ก็ได้ยินว่าอยู่วันนี้มันเป็นแปลกๆนี่บ่ใครฝันว่าซั่นเฮ้ยเป็นหยังเฮ้ยมันเมื่อยบ่เฮ้ยเป็นคิดไปทางอื่นบ่คิดไปฮอดเกาหลีพุ่นบ่ว่า
เป็นบ่ค่อยสบายซื่อๆดอกเป็นหวัดเป็นไอ
เป็น I love you เป็นไอเป็นหวัด
ไอเป็นหวัด
ไอวัดนะบ่แม่น I love you นะ
ห่วยเริ่มอยู่ก็สิค่อยเป็นไปอยู่นี่ล่ะ
<laughs>
เขาตกลงแล้วเด้
ฮะ
เหรอโอ้เขาตกลงแล้ว โอ
เขาตกลงแล้ว
้
ตกลงว่า
ตกลงว่าเอาเอกสารไปจดทะเบียนที่โน่น
โอ
อ๋อ้ รวยไม่เลิกขอเป็นลูกน้องหน่อยนะ
<laughs>
เป็นหมู่กันลุงตนองว่าเป็นหมู่กันหลานสาวว่าเป็นเปลี่ยนใจก็ได้ตัวว่าเปลี่ยนจากอัน
ค่ะ
ไอ้หมู่กันก็เป็นเพื่อนที่รู้ใจกันก็ได้ตัวว่าซั่นหัวกันหัว
เพื่อนรู้ใจเพื่อนรู้ใจ
ขวด ค่อยเป็นไปนี่ล่ะเฒ่าแล้วว่าซั่นเนาะ
ต่อไปเราจะเรียกว่าคุณป้าไม่ได้แล้วนะคะ
ดูแล
ไม่ได้นะ
เราต้องเรียกอาจุมม่า
<laughs> เอาบัดที่นี่งวดนี้เป็นไดวะ หลังจากที่เลขออกแล้วล้านแตกแล้วเป็นได
ค่อยฝันแล้วดินี่
เนี่ยฝันตะเมืองบัน
ก็ฝันไว้แท้มันสิบ่หลายโพดหลายเดียวบ่
โอ้ยบ่หลายแต่งวดมาหันกับฝันต่องวดดิ ฝันว่ายายมาหาว่าลูกสิมาน่ะ
เออ
ห้วยแม่นเอาเด้อนี่ว่าเจ้าของก็มักหนึ่งอยู่แล้ว
ถ้าฝันว่าคุณยายมาหานี่คือหวยออกทุกทีนะคะถ้าคุณยายมานี่เนาะ
ว่าหลานสิมาหาน่ะ
เนาะ
สันดี
เที่ยวว่าหั่นเนาะกันว่าอัน
ใช่ค่ะ
ซื้อกับข้าวมาให้แม่ลูกสิมาว่าซั่นเอ้า
นั่นตัว
คือบ่ได้ยินเว้าอิหยังกับแม่เขาว่าจั่งซี้ เอาเขาว่าเขาสิมาเด้มาจังใดล่ะ อันที่ขึ้นเครื่องมาบอกเขาถามยายเนาะ
อืม
อ๋อเขาสิเอารถมาเองว่าซั่นเขาก็มั่นใจเลยว่าเลขรถมาคักๆนะ
นั่นล่ะเอารถมาเองนี่ล่ะโอ้ยกะลองเบิ่งสันตัวคันออก ไอ้ ทั้งเทิงคันมันไปทั้งภาคเหนือพุ่นก็ห้วย อันนี้มันไปทั้งใต้ซะ
เออ
ไปแต่ทั้งเหนือพุ่นหลาย
อ่า
ซั่นนี่
แม่น
บัดนี้มันเพิ่นมาทางใต้ซะ
จ้ะ
ตัว ก็คือว่าบู๊ยป้าดวงเฮงร้านแตกแน่นอน กับฝันสองที่ว่าฝันว่าผีหลอกนะ
เออฝันว่าลูกชายผู้นี้ล่ะจังได๋ก็ลูกชาย ก็ยังน้อยๆอยู่นี่ประมาณ2-3 ขวบนี่ล่ะผีหลอกไล่ว่าซั่น
อืม
ผีหลอกไล่ลูกชายมาแม่ลูกมาแม่มาแม่มาหาแม่พี่ว่าซั่นเฮาว่า
อืม
เออ ผีหลอกคักผีหลอกแน่ผีหลอกบ่ฮู้จักว่าไผเป็นไผนะ
ผีหลอกผู้อื่นจากผู้ใดติ
เออบ่ฮู้จักว่าสิแม่นไทบ้านเฮาตายไปก็บ่เห็นบ่แม่นเป็นผีหลอกทางอื่นจังซี่นะโอ้ยหลอกคักหลอกแน่สิต้อง
ตัว
จังได๋คักๆล่ะว่าซั่น
ห่วยก็เล็งใส่ล้นแล้ว
เลขใส่61แล้วก็60นี่แล้วว่าซั่น
บ่61แล้ว106คักๆนี่แล้ว
เออ
คันมันเป็นหนึ่งก็งามบัดนี้หาหนึ่งก็บ่ได้เอาแปดดิบัดนี้ใส่806ลอตเตอรี่เป็นอย่างอยู่
<laughs>
806 860ครับท่าน
71ให้หลายปานใดฮะนี่
โอ้ยได้ลอตเตอรี่ใบสองใบนี่ล่ะ
อ๋อเอาละ
สันดี โอ้ยมาแล้วเด้อผีหลอกนี่ว่ายังเว้ากับแดนพารวยอยู่อุ้ย มาอีกแล้วเหรอผีหลอกว่าซั่น
เออ
06นี่นี่ว่าซั่นดอก
เออ
เพราะว่าจำได้เห็นไหม
เออเออ
จำขึ้นใจเลยที่ป้าบอกที่ออก
จำได้ที่ว่าผีหลอกในสองงวดติด
แต่อันนั้นผีจ้างหนังเนาะที่ป้าฝันเที่ยวก่อนนู้นที่ออก06ผีจ้างหนัง
อันนั้นก็จอมันก็เป็นสีบานผีหลอกคันว่าผีหลอกผู้เฒ่าก็สิว่าเลขเก้าอยู่ดอก
งวดนั้นมันออก64ที่ผีอันจ้างหนังน่ะ
เออ
ที่ดูหนังน่ะ
เออ
ค่ะ
กับผีหลอกเนี่ยก็จอหนังก็ซีนี่ก็โอ้ผีหลอกเป็นศูนย์นี่ก็เออ
ค่ะ
เป็นหกนี่แต่เก่าเอ้าคันผีคือบ่ว่าเป็นศูนย์เป็นหกคันเห็นผีหลอกมัน เอ้ามันแม่นแล้วเด้อนี่ว่า
เออ
มันกลับกันแหม
เออ
ลอตเตอรี่ก็ซื้อ806มันบ่
อืม
860บ่บัดที่นี่มันเพิ่นไปมันเลยมันบ่ตรงเป้าเห็นไหมมันเฉียดเป้ามันเฉียดเป้าเอาบัดที่นี่งวดนี้ฝันว่าจังไหนบัดนี้หลังจากที่ได้งามๆล่ะ ไปรับมาแล้วบ่เขาโอนเขาให้หมดแล้วบ่ไปเปลี่ยนแลกมาแล้วบ่ไอ้ลอตเตอรี่นะได้จักใบ
ลอตเตอรี่บ่ได้จักใบ
โอ้เออไปได้แต่ทางเหนือบ่
ไปได้แต่ทั้งบนทั้ง
ทางเหนือ
เหนือ
เออ
เออเหนือทั้งใต้ ได้เหนือกับใต้
โอ้ได้ไปเหนือกับไปใต้
แม่น ไปเหนือกับไปใต้
เออ หลังจากนั้นมาก็ต่องวดทันทีเล่นบ่
ห่วยมันก็เป็นจังซี่เนาะมันคือมาฝันไว้แท้เนาะว่าซั่นดอกว่า
บ่
โทรมาหายาวยาวเพลงได้ป้าดวงเฮงว่าซั่น
บ่
เออ
FC บ่
FC
ได้บ่เพิ่นได้บ่
เจ๊แต๋วเราก็ได้เด้เจ๊แต๋ววงเวียนใหญ่หาแยกวงเวียนกรุงเทพ
บ่ เออเออเจ๊แต๋วเจ๊แต๋ว
เจ๊แต๋วก็ได้
ได้หลายบ่
ได้หลายอยู่
โอ้ยก็ได้นะจังซั่นนะคันว่าเทิงบนเทิงล่างอ๋อเพิ่นก็เป็น FC คือกันบ่
แม่นพ้อกันฮักกันเดียวนี้
โอ้โห บ่เยี่ยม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 
เออ คันโตมากรุงเทพอะหนูคันนั้นพี่มากรุงเทพอะพี่มาแวะหนูเด้อหนูเดี๋ยวหนูสิไปฮับออกสนามบินว่าซั่น
เออเออเออนั่นล่ะเพิ่นเฮ็ดเกียงหมูแม่น
ว่าซั่นดอกว่า
เออ
แม่ว่าซั่นว่า
เออ
เป็น FC ว่าซั่นพวกคนมาแต่ละคนบ่เป็นจังซี่ว่าซั่นอันนี้มันตะม่วนแต่ซื่นไปหน้าว่าซั่น
เออ
น้ำดวงชะตาคือกันติว่าซั่นดอกว่า
เออ มาพ้อกันอยู่วัดปู่ไข่แม่นบ่
แม่น
ตัว เล่าแบบสุดยอดได้เด้เจ๊แต๋ว
เป็นสายบุญเนาะ
เออ สายบุญ สายบุญ สาย โอ้ย สุยางเล่า เอาบาดนี้ย้อนขึ้นมา แนวทางของเฮาบาดนี้ อยากฮู้นะว่าฝันว่าจังใดนะต่องวด
มีเด็กวัยรุ่นมาหา มาขอกินน้ำ
วัยรุ่น
แม่ขอกินน้ำแน่ว่าซั่นมานี่ล่ะมาบ้านนี่ที่เป็นพวกสัมภเวสีบ่ว่าซั่นบอกว่า
ผู้หญิงผู้ชายผู้ชายบ่
ใช่เด็กน้อยประมาณ20เนี่ย แม่ขอกินน้ำแน่ เอาก็ได้ตัวลูกก็ประมาณสิเนาะ เออหิวข้าวหิวน้ำก็กินได้มีหิวข้าวน้ำก็มีเขาก็ว่าสิเนาะ ครับครับหิวว่าซั่น
จ้ะ
เออเขาก็เอาน้ำหยังมาให้กินโอ้ยดีใจเย็นซั่นสูงก็เย็นแท้ว่าซั่น นางพักผ่อนไปลูกเอ้ยก็เลยว่าค่อยไปสิไปไกลเราสิไปไกลอยู่บอกไปไกลอยู่ครับว่าซั่น
อืม
ไปไกลๆก็ขี่รถขี่ลาก็ระวังว่าซั่นเนาะเขาว่าครับครับขอบคุณครับว่าซั่น
อืม
แม่ใจดีเนาะว่าซั่น
อืม
เราว่า แม่นี่ใจดีเนาะว่าซั่น เอากะเป็นจังซี่ล่ะว่าซั่นเนาะว่าเฮากะเป็นจังซี่ล่ะเอาเป็นของเฮาจังซี่ล่ะเฮาก็ได้วาจั่งซี้
อืม
ก็ว่า ก็เลยหาน้ำหาหยังมาให้เขากินนั่นล่ะ
อืม
ไปก็เด้อแม่เด้อว่าซั่นเขาว่าครับครับไปโชคดีลูกโชคดีว่าซั่น
อืม
แม่อยู่ทั้งที่ก็โชคดีให้กันนะแม่เด้อว่าซั่นเขาว่า
เขาว่าน่ะ
เขาว่า
อืม
ครับครับขอบคุณครับว่าซั่นดอกที่อวยพรให้แม่มีความสุขก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
ให้แม่สุขๆ หมานๆ เด้อ ว่าซั่น แม่ใจดีโพด ว่าซั่น เขาว่า
โอ้ย
ว่าซั่น สิแม่นบ่เหรอ สิคือบ่
งวดนี้แตกอีกแน่ๆ <laughs> ฟังจากคำพูดนะ
ก็ให้ใจนี่ไง ให้มีโชคมีลาภ อยู่ดีมีสุขซุอย่างแหละ ที่เพิ่นอวยพรก็สิบ่แม่นละบ่ ได้เอาน้ำไปตั้งให้เพิ่นกินบ่นี่ อยู่หั่น
กินแล้วก็จนลาจนหยัง ฮอดเข้าหาฮอดข้าวให้กินเนาะ
อ๋อ
ฝันดีเนาะ
นั่นไปกินลูกว่าซั่นว่า ไปว่าเขาก็ขอลาเขาสิไป ไปโชคดีเด้อลูกเอ้ย ขี่รถก็ระวัง
สาม
ระวังเขาที่ ขี่รถก็ระมัดระวัง สิไปไกลมาไกลก็ได้ เฮาว่าสิครับ ครับ ครับ ว่า
ค่ะ
ขอให้มีความสุข ให้แม่เจริญรุ่งเรือง เขาว่าสิเนาะ
เออ หันตัว ทั้งมีความสุข ทั้งเจริญรุ่งเรือง มีโชค มีลาภ กับซุอย่างซุแนว ก็เพียบพร้อมตัวหั่น
จังหวะ
เออ เอา บัดนี้เว้าเข้ามา บัดนี้คันฝันสิ คิดว่ามันสิเป็นตัวใดเลขนะ
เอา เขาก็ตีเด็กน้อยผู้ชายก็เป็นห้า ก็มาสามคนก็ 53 เท่านั้นแหล้ว
อ๋อ 53 เลขวิ่งเด้ฮะนี่ งวดนี้ได้มายัง
เลขวิ่งมาแล้วเด้นี่
ตัวใดล่ะฮะ
มันเป็นหยังคือเข้ากันล่ะเด้นี่
บ่ ปกติมันเคยมาคู่กันบ่เลขวิ่ง
มาห้ากับสาม
จังว่า
เที่ยวที่แรก
ปกติน่ะมันมาคู่กันบ่ มันมานำกันบ่
ก็บ่แน่ใจคือกัน
บ่ ส่วนใหญ่มันเห็นแต่มาเดียวๆ แหม
เที่ยวมาหันมาสองกับหนึ่ง มันก็มาหนึ่งเนาะ เที่ยวก่อนมาห้ากับเจ็ด ก็มาเจ็ด เจ็ด
ส่วนมากสิมาตัวท้ายเด้เนาะ
ค่ะ
มาท้าย มาตัวท้าย ว่าหันกับหนึ่งก็มาตัวท้าย แต่ก่อนเจ็ดก็มาท้าย หกก็มาท้าย
เข้ามา 2 ปี 3 ปีก็มาแต่ตัวท้ายเป็นส่วนใหญ่เด้เนาะ แม่นบ่
สังเกตเบิ่งจั่งซั้นแหม เอาโดนๆ เขาสิมาตัวหน้า แต่ว่าเขาก็บ่กล้าปล่อยถิ่มนะ เราก็บ่กล้าปล่อยถิ่มคือกัน ผู้เรามา คือไปโลด แต่ว่าเราลงทุนสูงสุดลงทุนเดี๋ยวนี้ก็ได้ 4 ล้านคือเก่า
บ่ โอ้ย
เดี๋ยวนี้คันมาทั้งหมดทั้งวางแล้วสิได้รถ 8 ล้าน
เออ เราเนาะ จะแม่นเรามีทุนเนาะ จะแม่นได้หลายๆ เนาะ
เราได้หลาย เราเล่น เราบ่ได้เลขคู่ เราเล่นเลขตัวเดียว
เล่นแต่เลขแบบแล่นเลยติ
เออ เล่นตัวเดียวเท่านั้น เรามันเราได้มาตลอดจนรวยย้อนเนาะ
เออ
เดือนนึงสองเที่ยก็
รวยตัว เพิ่นมีทุนเพิ่นได้รวยเนาะ
ตอนแต่กี้เราก็บ่ค่อยมีปานใดนี่ เราเชื้อสายเรามีอยู่ แต่ว่าเราหั่นก็ลำแข้งเจ้าของคือเก่าหั่นล่ะ
เออ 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 เออ
อันนี้พอต่อไปต่อมา ผัวเราถูกปลด นั่นอย่างงาน
อืม
แต่ว่าเงินเดือนเป็นแสนเนาะแต่ก่อนเนาะ
อืม
ก็ปลดมาได้เท่าไหร่12 ล้าน
อืม
ผัวเราก็มาเล่นหุ้นเล่นหยังซื่อๆอยู่บ้านซื่อๆนะ พอดีเรามาเล่นจับตัวนี้โอ้ยเราจะได้เขาได้เขานะ
อืม
ได้เอเรา
ส่วนใหญ่ของเพิ่นโอ้วันนี้เพิ่นมาข้างล่างนี่เนาะหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ตะกี้
ก็มาข้างล่างนี่
เออตะกี้มาบนแม่นบ่
มาบน
เอองวดว่าหันมาข้างล่าง
มันนี้มาบนมาล่าง
อืม
ล่างกับยาว่าแต่มันเข้าเนาะ
อืม
ได้คือกัน
อืมอืมอืม
มาล่างก็เห็นได้หลายก็บน
ก็เข้าใจแต่ว่าสุเที่ยวมันมาเทิงๆแหม
เออ
เฮาก็เลยว่าเฮาสิจับแบบใดจั่งซี้นะ
แต่ว่าเลขวิ่งที่ให้มานี่คือตรงกับเลขความฝันที่คุณป้าจับเป็นเลขเลยเนาะเป็น 53เนาะแล้วก็บ้านที่น้องเขามาขอกินน้ำอะค่ะกินน้ำกินข้าวนี่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะคุณป้า
อืมอืม มาคู่กัน
บ้านเลขที่41นี่แหละ
อ๋อบ้านเรานี่แหละ41เนาะ
อืม
ใช่บ้านเรา 41
มาแล้วกลับติ
ค่ะ
41ลง41กับเลขวิ่งนั่นแหละ
ค่ะ
เลขมา
ป้าไม่ตีเป็นเลข3ตัวเหรอคะ
5
มีเลข3 ตัวไหมคะป้า
ฮะ ไม่มีนะ
อ๋อมีแค่นี้เนาะมี2คู่เนาะ41กับ53
ยัง ใช่
อ่า ก็สิเท่านั้นตั่ว
มันก็นี่ค่ะเพราะว่า มันสิฝันอยู่นะ
ค่ะ
คือสิฝัน
เออ
ให้เอาจังๆรถไปติดบ่ฮะ
เออก็บ่ต้องฝันหลายดอกฝันทองวดว่าหั้นโอ๊ยงามเลย
ดีอยู่ดิ งามคักงามเนี่ย
งามคักสองเที่ยวได้บนได้ล่างได้จบ
ใช่ ครั้งแรก
อ่า
ได้ล่างเนาะครั้งที่2ได้บนเป๊ะเลยโป๊ะเชะ
อืม อืมเป๊ะเลย บ่ได้ไปไส ก็เห็นคนมีโชคสัมภาษณ์อยู่เอ้าคือบ่ฝันมันเป็นไดงวดนี้เหรอมันเมื่อยบ่ว่าซั่นว่า
<chuckles>
เออก็เลยว่าเอ้ามันแปลกๆอยู่ดิงวดนี้ว่าซั่นเอ้ามันบ่แปลกนะแต่เก่ามันฝันสิตัวมันจังซั่นดิ
เป็นเฉยๆแหม
อืม
ซื้อหวยก็เฉยๆ
อืม จักเป็นไดบุเป็นซื่อๆอยู่ว่าติ
เออเป็นซื่อๆอยู่
อืม
เออบางคนมีโชคว่าเอ้ยเสียเสียเลขมันเข้าแล้วอ่าว่าซั่นว่า
เออหั่นล่ะ อืม
เออ มันเฉยๆอยู่เนาะ
เออ เอาฟังเบิ่งงวดนี้บาดเฮาใจเฮา บ่ไปคิดอิหยังหลายเดะมันก็เลยอยู่กับหม้องเฮาบ่ฝันดูนะเลขก็บ่หลายโตมันก็เลยโอเคได้ล้านแตก เสียงดังเปี้ยโลดว่าแม่นหยังมันบ้านของแฮงล้านแตกนี่เอง
เออ โทรหายาวๆเพลงใดเพลงใดว่าซั่น
<laughs> ว่า
เออ
เอาสรุปฝันแรกของป้าดวงเฮงกะ ฝันว่ามีวัยรุ่นมาหาเนาะอยู่มาบ้านเลขที่41เนาะแล้วก็
จ้า
เด็กน้อยผู้ชายมา3คนก็จะหา3ตรงโตเป๊ะคือกันเนาะ
จ้า
ค่ะส่วนเลขวิ่งก็มี5กับ3เนาะ
จ้า
จ้าก็สีเท่านี้ตัวเนาะ
ตอนนี้แล้ว
ตัวดีก็ได้แล้ว งวดนี้ให้แตกบนแตกล่างอีกเด้อ
เอ้ยสาธุหาแสกให้ FC ได้หลายๆเนี่ย เฮาก็สิได้มีหมู่บ่แม่นยิงบ่แม่นหยังนี่อาศัยหมู่นี่อย่างนี้นะ
บ่
อาศัยเพื่อนแน่มีเพื่อนหลาย
ค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณป้าดวงเฮงมากๆนะคะสำหรับแนวทางตัวเลขนะคะ
ค่ะ
ค่ะยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามฝันอีกรอบนึงนะคะในวันพระเนาะอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราก็มาติดตามรับฟังกันในคลิปหน้านะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณป้าขอบคุณมากๆ
สวัสดีจ้าขอบคุณครับ